สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ใกล้เทศกาลสารทไทยแล้วค่ะ ก็กล้วยไม้ก็จะมีออเดอร์เยอะนะคะ แล้วก็อาจจะปังได้ แต่ว่า กล้วยไม้เราเนี่ย บานช้ามากเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะ ยังไม่มีวันหยุดเลย มีเมื่อคืนเนี่ยที่ยังไม่ตกนะคะ ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้กล้วยไม้เนี่ยบานช้ามาก นี่ตัดไป1สัปดาห์แล้วนะคะ คราวที่แล้วเราเว้นวันสีด้วยเนาะก็เลยแลบานเยอะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น ตูมหมดเลยนะคะ เทศกาลสารทไทยนะคะ ก็จะตรงกับ สิ้นเดือน10เดือนไทยนะคะของทุกปีก็คือวัน แรม15ค่ำ เดือน10นั่นเองค่ะ สารทไทยนะคะก็มีมานานตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ ปรากฏในพระราชพิธี12 เดือนใน พระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เทศกาลสารทไทยก็จะเป็น เกี่ยวกับ การเก็บเกี่ยว ผลผลิต นะคะ เสร็จแล้วก็จะนำผลผลิตมา ทำเป็นอาหารก็คือกายสารท จะเป็นข้าวตอก นะคะข้าวเม่า งา แล้วก็ถั่ว แล้วก็น้ำตาลนะคะ ก็ จะมีการทำขนมกายสารทอย่างที่บ้านเนี่ยตอนสมัยเด็กๆแม่เคยทำนะคะก็ที่บ้านเนี่ยเมื่อก่อน ทำน้ำตาลมะพร้าว คือน้ำตาลปี๊บนั่นเองค่ะก่อนจะทำกล้วยไม้เราทำน้ำตาลปี๊บมาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็มีการเคี่ยวน้ำตาลให้งวดใช่ไหมคะแล้วก็เอา ข้าวตอกที่เราคั่วแล้ว ทำความสะอาดแล้วก็คั่วข้าวเม่าเราก็ทำความสะอาดแล้วก็คั่วถั่ว แล้วก็งาถั่ว เอาไปคลุก เพราะน้ำตาลเคี่ยวงวดแล้วก็จะเหนียวพอเอาไปคลุก ก็จะเป็นกายสารทนะคะสมัยก่อน ก็จะทำไว้ทานแล้วก็เอาไปทำบุญในเทศกาลสารทไทยนั่นเองค่ะ เทศกาลสารทไทยนะคะเราก็จะมีการทำบุญ สมัยก่อนจะมีการทำบุญ ตอนเรายังเด็กๆทำบุญ3วันแต่ตอนนี้ลดเหลือ2วันเพราะว่า ประชาชนที่ไปทำบุญก็น้อยไม่ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ต้องเป็นเวลาทำงานนะคะ อันนี้ก็กล้วยไม้เราจะเริ่มเข้าเทศกาลสารทไทย ก็พอยังมีตัดนะคะแต่ส่วนใหญ่ จะเป็นฝักซะมากกว่านะคะ นี่ เขายังไม่บานบานช้ามากเลยเนี่ยเป็นดอกตูมทั้งนั้นเลยที่บานช้าก็สาเหตุที่บอกนะคะตอนนี้เหมือน ฝนตกหน้าฝนเนาะแล้วก็ฝนตกทุกวัน ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ1สัปดาห์ครึ่งไปแล้วนะคะประมาณ8วันไปแล้วค่ะตกทุกวันเลยไม่มีวันหยุดแล้วพอตอนเช้าเนี่ยก็แกะๆนะครึ้ม ไปถึงครึ่งวันบ่ายก็เริ่มมีแดดนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ แต่บางวันก็ไม่มีแดดเลยนะฝนตก แล้วก็ไม่ได้ตกแบบ ธรรมดานะตกหนัก ตก กลางคืนนะคะถึงตอนเช้าครึ่งวันเราก็วิทน้ำในสวนนะคะถ้าเราไม่วิทเนี่ยน้ำจะท่วมโต๊ะแล้วก็จะทำให้หอยเนี่ยขึ้นมา บนกระบะกินหน่อเรานะคะ ก็ต้องวิททุกวันพอเราวิท เสร็จ ตกเย็นตกอีกแล้วทำอย่างเงี้ยประมาณ8วันวิทน้ำทุกวันประมาณ8วันนะคะ เรียกว่าบ้านสวนเนี่ยไม่ได้สงบเลยค่ะมีแต่เสียงเครื่องทั้งนั้นเลยนะคะตอนนี้พอลาฝนตกหนักๆเนี่ย แล้วอากาศครึ้มเนี่ย กล้วยไม้ก็จะบานช้านะคะแล้วก็ มันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเรา ฉีดยาไม่ได้นะใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้นะ ก็จะอาจจะเกิดโรคระบาด ได้นะคะแล้วก็ กล้วยไม้เนี่ยเขาชอบอากาศร้อนชื้นตอนนี้ ฝนตกทุกวันแล้วก็ตกหนักด้วยแล้วอากาศก็ครึ้มอยู่ตลอดเวลาทำให้กระบะเราเนี่ยแฉะนะคะ พอกระบะแฉะเนี่ยจะทำให้เกิดเชื้อราเป็นโรคเน่านะเริ่มมีเน่าแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะพ่นยากันเน่าได้เพราะว่าอากาศครึ้มอยู่ตลอดเวลาพ่นไปก็ไม่ได้ทำอะไรมากเพราะว่าฝนตกอยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถทำอะไรได้นะคะก็ต้องรอให้อากาศดีวันนี้รู้สึกอากาศดีขึ้นมานิดนึงเริ่มมีแดดอ่อนๆนะไม่ได้แดดเยอะนะคะแดดอ่อนๆนี่นะคะ ตอนนี้เรารอออเดอร์อยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้คนงานเราก็กลับบ้านที่ต่างประเทศด้วย เราต้องตัดเองทุกวันนะคะ คนงานกลับไป8วันแล้ว เขาจะไปประมาณ15วัน กลับไป8วันแล้วเราก็ต้องตัดเองทุกวันนะคะช่วงนี้ จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แถมยังฝนตกต้องเคย คอยเดินดูน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะว่าน้ำมันจะท่วมสวนไหมเพราะมันอยู่ติดกับมะพร้าว มะพร้าวปล่อยให้ท่วมได้นะแต่กล้วยไม้ปล่อยให้ท่วมไม่ได้นะคะ นี่ปัญหาของเราก็มีหลายอย่างนะคะช่วงนี้ อากาศก็ไม่ถึงกับ ร้อนมาก แล้วก็ วันนี้อากาศอบๆอีกแล้วอ่ะคืนนี้น่าจะตกหนักตกก็ไม่ตกธรรมดานะตกหนักตกทีเป็นชั่วโมงน้ำนี่ท่วม มีอยู่ช่วงนึงนะ สัก 2-3 วันที่แล้วเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูง ฝนก็ตกนะคะตกทั้งคืน เรียกว่าตกทั้งคืนนะคะตกทั้งคืน แล้วก็ตกหนักอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ แกะๆทั้งคืนแล้วก็น้ำทะเลหนุนน้ำท่วมเข้าบ้านเลยนะ เข้าไปในบ้านเลยนะคะแถวนี้นะก็ต้อง มีการ ทำกระสอบทรายเพื่อกั้นน้ำนะคะ นี่ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะคะ เราอยู่ติดประตูระบายน้ำ เวลาท่วมก็ท่วมประมาณ 2-3 ชั่วโมง เสร็จแล้ว พอประตูระบายน้ำเปิด ก็น้ำก็จะลง แต่ว่าก็ไม่ได้ลง ช่วงน้ำหนุนก็ไม่ได้ลงมากต้องพยุงกันไปนะคะ แต่ถ้าช่วงเนี้ยเริ่ม น้ำตายเขาเรียกน้ำตายก็คือน้ำลงเยอะ ไม่มีน้ำทะเลหนุนขึ้นมาลงเต็มที่ ก็จะ แห้ง เป็นพิเศษนะคะ แล้วแปลกนะคะทำไมรู้ไหม น้ำทะเลหนุนเนี่ยฝนจะตกหนักเลย ถ้าน้ำทะเลไม่หนุนเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ไม่ค่อยมีฝนตกเท่าไหร่พอน้ำทะเลหนุนฝนจะตกหนัก มันก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะนี่ หญ้าที่พื้นก็เยอะนะคะ เรายังฉีดไม่ได้นะ เพราะว่าอากาศครึ้มเมื่อคืนก็ตกนะ แต่ตกไม่เยอะตกนิดหน่อย นะคะ ก็ฉีดไม่ได้อะฉีดแล้ว ฝนตกมามันก็ไม่ตายนะ เราก็ต้องรอช่วงชิงเวลานะคะ แล้วก็ตอนนี้ ก็รอออเดอร์อยู่นะ รอออเดอร์สำหรับช่วงเทศกาลสารทไทยนะคะ ก็ เราจะได้ขายดอกไม้ได้เยอะๆนะคะ สารทไทยก็อาจจะเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะ ก็จะเป็นเทศกาลที่ทำบุญให้บรรพบุรุษด้วย สำหรับ เทศกาลสารทไทยก็มีการเชื่อกันว่าทางภาคใต้หรือภาค อีสานนะคะ ก็เขาจะเชื่อว่าเป็นช่วงที่ทำบุญไปให้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าใครได้ทำบุญในช่วงนี้ บรรพบุรุษก็จะได้บุญเยอะ แล้วก็อาจจะไปเกิดใหม่นะคะ นี่วันนี้เราพาชมสวนนะ ตรงนี้ ตัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คนงานไปต่างประเทศเราก็ตัดทุกวัน ยังไม่มีวันหยุดเลย 8-9 วันแล้วนะคะ ตัดวันละเล็กละน้อย แต่วันเนี้ย ยังไม่มีออเดอร์ รอออเดอร์อยู่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พามาชมสวนแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ